สีสวยเนาะ
ใช่8/2 ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการปล่อยไฟกันนะครับผมการปล่อยอุณหภูมิไฟก็จะมีทั้งหมด3เลเวลนะครับแล้วก็เหมาะกับผมทั้งหมด3ประเภทนะครับก็คือ1นะครับสูตรผมแข็งแรงนะครับผมสูตรผมปานกลางแล้วก็สูตรผมอ่อนแอมาที่เลเวลแรกนะครับสูตรผมแข็งแรงนะครับผมเราจะปล่อยไฟอยู่ที่110 องศา นะครับผมเดินไฟ5นาทีพัก3นาทีในรอบที่1นะครับพอรอบที่2นะครับเราจะลดอุณหภูมิลงมา5องศา นะครับผมก็จะปล่อยไฟอยู่ที่105เดินไฟ5นาทีพัก3นาทีนะครับพอครบแล้วมาขึ้นไฟรอบที่3นะครับรอบที่3เราจะปล่อยไฟอยู่ที่100องศานะครับผมเดินไฟ5นาทีพัก3นาทีเช่นเดียวกันทำแบบนี้3รอบแล้วมาเช็คดูนะครับว่าผมแห้งไหมนะครับอันนี้คือสำหรับสูตรผมแข็งแรงนะครับ
ถ้าไม่แห้ง
ถ้ายังไม่แห้งนะครับเราจะต้อง warm นะครับถ้า warm สำหรับสูตรผมแข็งแรงจะอยู่ที่องศาอยู่ที่70นะครับ10นาทีแล้วจบเลย นะครับไม่ต้องต่อแล้ว10นาที